เคสไหนเนี่ยควรจะผ่าตัดโดยการใช้กระดูกซี่โครงนะครับ ก็เดี๋ยวหมอจะมาอธิบายแล้วก็แบ่งเป็นข้อๆให้คนไข้เนี่ยคลายข้อสงสัยนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับ มาอยู่บน rooftop ของคลินิกนะครับ มีคำถามเยอะนะครับว่าเคสไหนเนี่ยควรจะเสริมจมูกโดยการใช้กระดูกซี่โครงนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือคนไข้ที่เรียกว่าเคสยากในการทำผ่าตัดนะครับ ก็เคสเหล่านี้อย่างเช่น คนไข้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่นะครับ ตั้งแต่เกิด คนไข้ที่มีจมูกสั้นมากนะครับ คนไข้ที่มีจมูกกลมหนา หรือแม้แต่กระทั่งคนไข้ที่มีกระดูกคด ผนังกั้นจมูกเอียง สันจมูกเอียงค่อนข้างเยอะ กลุ่มเหล่านี้ถือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเคสในการทำผ่าตัดเนี่ยยากนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ คนไข้ที่ทำการผ่าตัดมาหลายครั้ง ใช้กระดูกหลังหูไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ เคยทำผ่าตัดจมูกมาแล้ว ใช้ผนังกั้นจมูกไปเรียบร้อยแล้ว คนไข้กลุ่มนี้จะไม่มีอะไรเหลือให้หมอได้ทำการผ่าตัดต่อ เพราะฉะนั้นเนื้อเยื่อถัดไปที่เราจะเลือกใช้ได้ก็คือกระดูกซี่โครงครับผมส่วนคนไข้กลุ่มที่3นะครับที่หมอจะพูดถึงก็คือคนไข้ที่ ผ่าตัดมาแล้วแล้วมีประสบการณ์ในเรื่องของการติดเชื้ออยู่บ่อยๆนะครับ กลุ่มนี้ผมจะแนะนำให้ใช้กระดูกซี่โครงนะครับ เพราะว่าการใช้เนื้อเยื่อของตัวเองเนี่ยมันจะลดอาการอักเสบติดเชื้อได้เมื่อเทียบกับการใช้วัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ ข้อที่4นะครับก็คือว่า คนไข้ที่ต้องการรูปทรงที่เยอะที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในแต่ละเคสนะครับ คำว่าเยอะที่สุดเนี่ยหมอจะอธิบายนิดนึงอย่างสมมุติคนไข้บางคนจมูกสั้น แน่นอนการที่เราเอาซิลิโคนเนี่ยไปดันในระยะยาวเนี่ยมีโอกาส ที่จะเกิดปัญหาได้สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่เราเห็นกันเยอะแยะบวมแดงอักเสบติดเชื้อปลายจมูกทะลุบ้าง การใช้กระดูกซี่โครงเนี่ยจะสามารถลด อาการที่หมอพูดมาเนี่ย ได้เยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อาจจะต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยโครงสร้างเรื่องผิวหนังของคนไข้ด้วยว่าสามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า แนะนำให้ใช้กระดูกซี่โครงมากกว่าการใช้วัสดุสังเคราะห์นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือ มีคนไข้อยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่อยากใช้วัสดุสังเคราะห์เลยในการทำศัลยกรรมตกแต่ง อันเนี้ยก็เป็นข้อบ่งชี้หนึ่งที่ สามารถนำกระดูกซี่โครงของคนไข้เองเนี่ยมาทำการผ่าตัดเพื่อที่จะ ไม่มีวัสดุสังเคราะห์ใดๆ นอกจาก เนื้อเยื่อในร่างกายของคนไข้เองนะครับ การเสริมจมูกโดยการใช้กระดูกซี่โครงเนี่ยเป็นเทคนิคที่ เขาเรียกว่า advance ที่สุดและทำยากที่สุดนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องที่จะทำเทคนิคนี้นะครับ หากคนไหนเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับเทคนิคนี้หรือเปล่า ก็สามารถสอบถามมาใน inbox LINE แอดนะครับ หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาที่คลินิกก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้แพทย์เนี่ยประเมินโดยตรงว่าจมูกของคนคนนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับการใช้เทคนิคแบบไหนนะครับ ขอบคุณครับ